ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ ที่อยากประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้น ฟังวรัทภพพอดแคสต์ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ เป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาแล้ว สิบสี่ ธุรกิจทั้งในไทยและในจีน มีประสบการณ์มากมายมาแบ่งปันนะครับ ในวันนี้เป็น อี พี สิบเอ็ด นะครับ เราจะมาคุยถึงเรื่องที่ว่า คุณคิดว่าสุขภาพดีนำมาซึ่งความสำเร็จหรือไม่ ในวันนี้ผมพูดถึงเรื่องสุขภาพเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเจ็บคอครับ เสียงผมวันนี้อาจจะทุ้มไปกว่าเดิมนะครับ ซึ่งปกติผมเองก็เสียงทุ้มอยู่แล้วนะครับ วันนี้ยิ่งทุ้มกว่าเดิม เพราะว่าผมไม่สามารถขึ้นเสียงขึ้นไปอีกได้ เพราะว่าถ้าพูดดังหรือขึ้นเสียงสูงขึ้นไปเสียงจะหายเลยนะครับ แน่นอนล่ะครับ ถ้าเกิดเรามาพูดว่าสุขภาพเนี่ยมันนำพาซึ่งความสำเร็จหรือไม่ ก็คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกี่ยว ที่จริงแล้วนะครับ เรื่องสุขภาพมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสำเร็จครับ ก็รวมไปถึงที่ผมเคยพูดไว้ก็คือความต่อเนื่องความไม่ย่อท้อนะครับ มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จได้นะครับ แต่เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งนะครับแน่นอนครับ ผมก็เคยพูดเรื่องล้มแล้วลุกกี่ครั้งจึงจะสำเร็จไว้ใน อี พี ที่หกแล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ฟังก็ลองกลับไปฟัง อี พี หก ได้นะฮะ เพราะว่าที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณจะสุขภาพดีแค่ไหน หรือว่าคุณจะไม่ย่อท้อแค่ไหนนะครับ มันช่วยมันเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ได้ไปพัฒนาทักษะให้มันตรงกับโลกยุคปัจจุบันหรือว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ หรือว่าถ้าคุณเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว คุณไม่ได้พัฒนาทักษะให้เข้ากับปัจจุบันหรืออนาคตอันใกล้นี้ได้เนี่ยบริษัทของคุณก็อยู่ไม่ได้ ธุรกิจของคุณก็อยู่ไม่ได้นะครับ แต่วันนี้เรามาพูดถึงสุขภาพว่า คนทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าสุขภาพดีก็ย่อมประสบความสำเร็จ ถ้าสุขภาพไม่ดี คุณก็ไม่มีแรงไปต่อข้างหน้า หรือว่าคุณอาจจะนอนโรงพยาบาลอยู่ พวกนี้นะครับ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ ก็แค่เหมือนรู้เฉยๆ แต่ว่าที่จริงแล้วปฏิบัติไม่ได้นะครับ ปฏิบัติไม่ได้ เพราะว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ย ถ้าเวลาเราป่วยแล้ว คือคำว่าป่วยเนี่ย หมายความว่ามันเกิดอะไรสะสมมาจนถึงจุดหนึ่ง แล้วมันก็เกิดคำว่าป่วยขึ้นมานะครับ อ่าอย่างเช่นผม ยกตัวอย่างง่ายๆ ผมเองก็ได้ครับอย่างเมื่อก่อนผมวิ่งอยู่ตลอดนะครับวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ตลอดแต่ว่าคือกระดูกผมมันกระดูกหลังมันคดอยู่นิดนึงอยู่แล้วเพราะว่าปกติคนทั่วไปนะก็ก็กระดูกหลังจะคดอยู่แล้วนะครับ ผมกระดูกหลังคดแล้วก็ขาซ้ายยาวกว่าเท้าขวานะครับ การที่ผมวิ่งไปประมาณสามเดือนต่อเนื่องหนักๆหนักๆเนี่ยมันเลยทำให้ ขาที่ไม่เท่ากันมันไปกระแทกกระแทกกระแทกขาซ้ายที่ยาวอ่ะมันกระแทกเยอะกว่าขาขวาเพราะมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับก็เกิดกระดูกทับเส้นประสาท เนี่ยครับก็ผมก็ยกตัวอย่างว่า เวลาเราจะเป็นโรคอะไรอ่ะ มันไม่ได้เป็นก็จะเป็นทันทีมันเกิดการสะสมใช่ไหมครับ แล้วการสะสมมันก็เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต แล้วก็พฤติกรรมการกินของเราทั้งหมด นะฮะ ซึ่งบอกว่ารักษาสุขภาพมันไม่ใช่แค่ว่า รู้แค่ว่าอ๋อรักษาสุขภาพก็ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็กินอาหารให้ครบหมู่ห้าหมู่ คือมันพูดอย่างเงี้ยมันดูมันง่ายไงแต่พอมันเอาเอาจริงๆแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ซึ่งที่จริงวันนี้ผมผมจะเอามาฝากเลยนะครับวิธีดูแลสุขภาพ หลายคนฟังเสียงผมตอนนี้ก็อาจจะสงสัยนะครับผมเป็นอะไรนะครับที่จริงตอนนี้ผมผมอยู่เชียงใหม่นะครับไปเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า มา <laughs> นะครับก็ เจอเจอในวันนี้แหละนะฮะวันวันวันสองวันนี้แหละนะครับเพราะว่าอดีตพอดแคสต์นี่ผมก็อัดอัดปุ๊บผมก็ลงเลยนะครับก็ก็ ก็ลงออกอากาศเลยนะฮะ ก็ช่วงนี้เชียงใหม่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างหนักนะครับก็ขึ้นไปสองร้อยกว่าบางที่เป็นสามร้อยบางจุดนะครับ แล้วก็ไปเจอ จังหวัดลำปางภูเขาบนยอดเขาไฟไหม้ดับไม่ได้เลยไม่รู้ออกข่าวนะฮะสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพก็ตอนนี้ก็ปลอดโปร่งแล้วนะครับเพราะว่าผมเห็น เห็นดูในไอแอปแอปพลิเคชันทางมือถือนะครับเขียวเลยนะฮะ <laughs> ทางเชียงใหม่ตอนนี้แดงเลยนะครับส้มๆแดงๆเลยนะฮะก็เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ชะล่าใจไม่ได้ใส่หน้ากาก นะครับเจออย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นะครับทีเนี้ย ผมมาบอกเรื่อง ที่จริงอะการการดูแลสุขภาพนี่มันง่ายมาก นะครับโอเคว่า อย่างที่ผมเคยบอกนะมันไม่ใช่แค่แค่แค่ไปออกกำลังกายนะ เพราะการออกกำลังกายแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะครับ คนหลายๆคนไม่สามารถออกกำลังกายหนักๆได้ คุณไม่สามารถวิ่งได้คุณไม่สามารถ เข้ายิมอะไป เล่นกล้ามอย่างเงี้ยบางคนนี่ไม่ได้นะเพราะว่า กล้ามเนื้อไม่ได้บ้างนะครับหรือว่า เกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือคนเรามันมันมันไม่เหมือนกันนะครับสรีระมันไม่เหมือนกันดังนั้นคุณต้องออกกำลังกายให้เข้ากับคุณ พูดถึงการที่จะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยนะครับก็ ที่จริงแล้วมันก็ขึ้นอยู่หลักๆก็ กับเลือดเลยครับ เรามาพูดถึงเรื่องเลือดเลยนะครับที่จริงเลือดเนี่ยมันจะต้องมีการไหลโฟลว์ได้ดีเพราะว่าเลือดมัน มันสูบเอ่อมันมันเกิดการ สูบฉีดดันไปทั่วร่างกายใช่ไหมครับเลือดเนี่ยก็คือถ้าถ้าเราขาดเลือดก็คือเราก็ตายนะครับทีนี้เลือดมันก็ดันไปทั่วร่างกายตรงไหนติดขัด มันไปไม่ดีหรือว่าไป เอ่อมันไปไม่ดีหรือว่ามันมันขาดการติดต่อเลยเงี้ยไอ้เซลล์แถวนั้นมันก็ตายไป เช่นเลือดดันไปไม่ถึง หัวใจเงี้ยพูดง่ายๆ นะครับเกิดจากไขมันอุดตันก่อนก่อนไปถึงบริเวณหัวใจก็ช่างก็หัวใจก็ส่งเลือดไปก็ไม่กลับก็บีบหัวใจบีบแรงบ้างอะไรบ้างเงี้ยหัวใจก็ทำงานหนักก็เป็นโรคหัวใจ อย่างเงี้ยครับมันก็ไปไม่ถึง ถ้ามันเป็นที่ไตล่ะไตก็วายครับ ถ้าพูดง่ายๆนะฮะไตก็วาย ทีเนี้ยเลือด มันจะไหลโฟได้ก็ ก็เกี่ยวกับเรื่องไขมันอีกนะครับไอ้พวกนี้เราก็รู้อยู่แล้วเราก็อย่าไปกินอาหารที่มันมันมากเกินไปก็คือ ถ้าเราก็กินได้แหละแล้วก็มีออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยมันก็เผาผลาญไปเพราะว่าเราใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราเราใช้ชีวิตประจำวันมันก็ใช้ไขมันไปเผาผลาญเป็นพลังงานอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งของเรื่องเลือดก็คือความเป็นกรดเป็นด่างของเลือด นะครับถ้าเกิดว่าเลือดเราถึงแม้มันจะโฟดีแต่ว่าเลือดมันเป็นกรดเยอะ นะครับเลือดมันเป็นกรดเยอะเนี่ย มันก็จะไปเข้าเข้าเรื่องของ เป็นไขมันเพิ่มอีกแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่า เลือดเราเมื่อไหร่มันเป็นกรดมันจะมีความระคายเคืองคุณเข้าใจคำว่ากรดนะฮะ เหมือนเหมือน แค่แบบคุณเอากรดน้ำส้มเนี่ยหรือว่าน้ำเอ่อแค่มะนาวเนี่ยมะนาวก็เป็นกรด กรดอย่างหนึ่งกรดมะนาวใช่ไหมคุณบีบบีบไปคุณยังคันๆ แน่นอนว่าเลือดถ้าเป็นกรดมันก็ทำให้ ร่างกายเนี่ยไป ต่อต้านก็คือไปพยายามปกป้องอ่ะปกป้องผนังเลือดอะไรพวกเนี้ยก็ไปสร้าง ไปดูดไขมันนะครับที่ตัวเองเก็บไว้เนี่ยมามามาฉาบฉาบ มาฉาบฉาบผนังหลอดเลือดนะครับซึ่งถึงแม้เราไม่ได้กินไขมันนะนะแต่ว่าก็กลายเป็นว่าเลือดเส้นเลือดก็มีไขมันมากขึ้น และมากเกินไปก็เกิดการอุดตันนะครับก็กลายเป็นว่าเลือดก็ไม่โฟอีกแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย ช่วงที่แล้วเลยมีคนทำพวกน้ำด่าง เครื่องทำน้ำด่างออกมากินอย่างเงี้ยนะว่าร่างกายคุณต้องเป็นด่างมากขึ้น นะครับ ก็จะได้ อพอมันสมดุลน่ะกรดกับด่างก็คือไม่ใช่ว่าให้ร่างกายเป็นด่างมากเกินไปนะฮะก็คือร่างกายก็ต้องสมดุลนะก็คือมีด่างอ่อนๆพูดง่ายๆก็กลางๆนั่นแหละค่า พี เอช ก็คือค่าความกรดด่างก็กลางๆนั่นแหละนะฮะก็คือด่างเกินไปก็ไม่ดี เป็นกรดเกินไปก็ไม่ดี ดังนั้นชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่ กินอาหารเนี่ยแล้วมันเป็นกรดมาก ก็ง่ายๆเลยอันแรกก็คืออาหารที่มันเป็นสารเคมี นะครับอาหารที่มันเป็นสารเคมีนี่เราก็รู้อยู่แล้วแหละ พวกอะไรที่มันไม่ธรรมชาติทั้งหมดนั่นแหละก็กินน้อยๆหน่อยนะครับผงชูรส อะไรที่มันใส่สีใส่สีสังเคราะห์บ้างถึงแม้เป็นสีผสมอาหารนะแต่ว่ามันก็ มันก็ไม่ธรรมชาตินะครับหรือว่าอาหารแช่แข็งอย่างเงี้ยเข้าไปตามเซเว่นอย่างเงี้ย อะไรก็ตามอาหารอาหารสดดีที่สุด นะครับอาหารสดดีที่สุด แล้วก็อะไรที่มันเก็บได้นานๆไอ้พวกเนี้ยมีสารกันเสียสารอะไร มันขึ้นชื่อเห็นไหมผมพูดนี่ก็มีคำว่าสารเต็มไปหมดแล้วไง ไอ้พวกนี้แหละครับทำให้เลือดเป็นกรดมากขึ้น นะครับ ที่จริงแล้วก็ยังรวมไปทั้งถึงเรื่องอาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีอะไรจำได้ไหมครับ มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน วิตามินและเกลือแร่ ใช่ไหมครับที่จริงวิตามินและเกลือแร่ก็แน่นอนส่วนใหญ่ก็อยู่ในผักผลไม้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้พวกคาร์โบไฮเดรตก็เป็นแป้งและน้ำตาลใช่ไหมครับ ไอ้พวกนี้ก็ไปทำเป็นทำเวลาร่างกายเผาผลาญแล้วมันก็เป็นกรดนะครับโปรตีนโปรตีนเวลาร่างกายเผาผลาญแล้วก็เป็นกรด ไขมันก็คือเป็นกรดเลยนะครับไขมันก็คือเหมือนพวกเหมือนชื่อกรดไขมันนั่นกรดกรดไขมันนี่ก็คือเป็นกรดนั่นแหละก็คือดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพวกแป้งน้ำตาลเนื้อสัตว์ อะไรก็ช่าง แล้วก็พวกน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นกรดหมดดังนั้นส่วนใหญ่คนเราเดี๋ยวนี้ ไม่ บางทีกินผักน้อยเกินไปไงนะฮะไปกินแต่พวกข้าวเช่นไปข้าวราด ข้าวราดแกงหรือว่าข้าวอะไรก็มีแต่ข้าวมีแต่เนื้อนะฮะมีแต่น้ำมันอย่างเงี้ยนะครับผักก็มีจุ๋ง เอามาหยิบให้นิดนึงสัก สักก้อนสองก้อนนะครับหรือว่ากีบสองกีบอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็เอามาแต่งแต่งแต่งถ้าเป็นอาหารจานเดียวเอามาแต่งแต่งแต่งอีกแล้วก็แต่งแล้วก็คนก็ไม่กล้ากินอีกนึกว่าผักเก่าผักใหม่อีก <laughs> นะฮะ ทีเนี้ยที่จริงแล้วก็คือถ้าร่างไม่ให้ร่างกายเป็นกรดเนี่ย ก็หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับทุกๆมื้อควรจะมีผักครึ่งนึงและก็อย่างอื่นครึ่งนึงนั่นแหละ เพราะว่าอย่างอื่นครึ่งนึงมันคือกรดไงครับอย่างที่ผมบอก ทีเนี้ยผักครึ่งนึง อย่างอื่นครึ่งนึงมันรวมกันแล้วก็กลางๆไงครับเพราะผักผักนี่มันเป็นด่างไงนะฮะผักนี่มันเป็นด่างเพราะฉะนั้นก็ครึ่งนึงร่างกายคุณก็สมบูรณ์แล้ว นะครับมันก็ทีเนี้ยพอร่างกายไม่เป็นกรดร่าง เลือดไม่เป็นกรดร่างกายก็ไม่สร้างไขมันมาฉาบ นะครับแล้วก็ถ้าเรากินไขมันไม่เยอะเกินไปนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอมันก็ทุกอย่างเลือดทุกอย่างตอนนี้เลือดก็โฟละนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้ที่จริงผมอยากจะเข้าไปพูดถึงเรื่องการจิบชาครับ ผมเองเนี่ยก็ เอ่อเขาเรียกว่า อยู่ใช้ชีวิตแบบ กับคนจีนอยู่กับสภาพแวดล้อมของจีนมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะฮะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่า คนจีน คนญี่ปุ่นอย่างเงี้ย หรือว่าคนเกาหลีอย่างเงี้ยก็คือชอบจิบชาอยู่แล้วนะครับที่จริงต้นตำรับมันก็มาจากประเทศจีนนั่นแหละนะฮะ คนจีนเขา จิบชาดื่มชาเยอะจริงๆนะครับเขาดื่มชาเยอะจริงๆแล้วทีเนี้ยผมดูอย่าง พ่อพ่อตาของผมนะครับเขาสูบบุหรี่เขาดื่มเหล้า โอ้โหแต่แบบว่าตาเนี่ยนะเวลาเราดูว่าคน เลือดคั่งหรือเปล่านะเลือดคั่งหรือว่าเลือดติดตันนะดูที่ตาขาวได้นะครับคุณไปดูตาขาวของตัวเองเลย ถ้าตาขาวของคุณเนี่ย มันเริ่มมีเส้นเลือด แสดงว่าเริ่ม มีอุดตันแล้วนะครับ เส้นเลือดอุดตันแถวสมองแถวหัวใจแล้วนะเพราะว่าตาเนี่ยมันอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ อันตรายมากนะครับ แต่พอตาของผมนี่ตาขาวนี่ใสกิ๊กเหมือนเด็กเลย ก็เพราะว่าได้ชาเนี่ยแหละไปปรับความด่าง นะครับ ชาเนี่ยมันผมพูดง่ายๆประโยชน์ของชานะมันก็แน่นอนละลายไขมัน ใช่ไหมครับชาเนี่ยมันมันแบบ มันมีความฝืดความอะไรของมันอะ แบบเวลาชาบางคน ดื่มชามากๆจึงท้องผูกนะครับเพราะว่ามันไปเอาไขมันล้างไขมันออกหมดทำให้ พวกอุจจาระเนี่ยก็คือแข็งอะนะฮะก็คือเอาง่ายๆก็คือสรุปก็คือมันมันทำงี้ได้ก็แสดงว่ามันช่วย ละลายไขมันได้อันนี้ข้อแรกนะครับไขมันเราก็จะดีขึ้น ข้อที่สองก็คือมันเป็นด่าง ก็ชามันเป็นผักไง <laughs> มันก็เป็นด่างอีกนะครับ ทีนี้ความเป็นด่างของมันมันก็มีสารพวกต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นนี่เต็มไปหมดซึ่งสารต่อต้านอนุมูลอิสระก็คือช่วยทำให้เรา เซลล์ในร่างกายของเราไม่ไม่ ไม่ไม่แก่ นะครับไม่ถูกเผาผลาญไม่ไม่ถูกแบบทำลายมากเกินไป ร่างกายอวัยวะภายในก็จะ เป็นหนุ่มอยู่เสมอนะครับรวมทั้งข้างนอกด้วยเซลล์ข้างนอกผิวหนังหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะดูเปล่งปลั่งอยู่เสมอนะครับพวกอนุมูลอนุมูลอิสระเนี่ยดังนั้นชาเนี่ยน้ำชามันมีประโยชน์มากช่วยทำให้ร่างกายเป็นด่างด้วยและละลายไขมันด้วยอ่ะ แล้วผมอยากบอกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะ มันทำให้เรา ได้กินน้ำมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าถ้าคุณไปเจอชาที่อร่อยเนี่ยอย่างผมเนี่ยบางทีแบบเออเราเราไปดื่มชาไปเรื่อยชา เอ็ม เค หรือว่าชาอะไรไม่รู้ไปเรื่อยหรือว่าชาตามร้านกาแฟในประเทศไทยนี่ยังถือว่า หรือว่าชาตามมืออะไรพวกนี้นะอันนี้คือมันต้องไปผสมนมผสมมะนาวผสมอะไรนี่มันถึงอร่อยเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณดื่มแบบปกติเนี่ย ชาทั่วไปมันจะไม่ค่อยอร่อยไงคนที่ดื่มชาเยอะๆอย่างผมก็ดื่มชาเยอะนะ มันจะมีรสชาติของมันอีกโอ้โหแล้วไปเจอชาที่แบบว่า รสชาติอร่อยนะ คือชาพวกนี้มันคล้ายๆไวน์อีกนะฮะถ้าเกิด มันเก็บไว้ยิ่งนานเนี่ยห้าปีสิบปีนะโอ้โหรสชาติมันกลมกล่อมมากก็ยิ่งทำให้เราอยากดื่มชามากขึ้น ก็กลายเป็นว่าน้ำก็ดื่มเยอะนะครับก็ได้ เจ็ดแปด แก้วต่อวันนะครับ ได้ละลายไขมันและยังต่อต้านอนุมูลอิสระอีกโอ้โหมีแต่ข้อดีเต็มไปหมดช่วยเรื่องสุขภาพได้ดีมากเลยนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ถ้าเราดื่มชาได้ก็เลือกดื่มชาแล้วมันผมว่ามันดีกว่าอาหารเสริมที่มันราคาแพงๆอ่ะ นะอาหารเสริมที่มันราคาแพงๆมัน บางทีสุดท้ายแล้วมันก็มาช่วยปรับความด่างให้ร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระแค่นั้นแหละตัวหลักๆของมันอะนะครับพวกอาหารเสริมต่างๆอะ ทีนี้เนี่ย ที่ผมพูดมาอย่างนี้นะครับ ก็คือผมก็อยากให้ทุกคนมาใส่ใจสุขภาพด้วยนะครับสุขภาพมันดูแลไม่ยากเพราะว่า เนี่ยมันมันมันเป็นการกินของเราที่เราต้องกินตลอดอยู่แล้วไงเราไม่บางทีไม่ต้องเสริมเลยอะนะครับหรือว่าเพิ่มเติมแค่ชานิดๆหน่อยๆไม่ต้องไปหาอะไรแบบแพงมากมาย นะครับ แล้วให้คุณดูแลร่างกายอะถ้าเป็นคุณผู้ชายอะก็ดูแลเหมือนรถ นะครับงานอดิเรกคุณอะไรอะนั่งขัดรถเหรอขัดเงารถขัดล้อหรือเปล่าหรือว่าคุณชอบเล่นกล้องนะครับชอบถ่ายรูปหรือว่าชอบคอมพิวเตอร์หรือว่าชอบอุปกรณ์ทันสมัย อะไรก็ตามที่คุณชอบคุณยังดูแลมันอย่างดีดังนั้นคุณดูแลร่างกายตัวเองด้วย นะครับส่วนคุณคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะชอบความสวยชอบการแต่งตัวนะครับเสียเงินเรื่องความสวยการความงามเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่มันเป็นภายนอกนะครับส่วนใหญ่คุณไปแต่งหน้าคุณไปใส่ครีมมันเป็นมันเป็นภายนอกมันก็ช่วยได้แต่ว่าสวยมาจากข้างในเนี่ยคือของจริง นะครับผมผมไม่ได้พูดถึงว่าจิตใจนะ <laughs> มันจะไปคนละเรื่องสวยมาจากข้างในก็คือ เกี่ยวกับสุขภาพอวัยวะจากข้างในนะครับสรุปก็คือ สุขภาพดีนะครับต้องให้เลือดมันไหลโฟดีแค่นั้นแหละก็คือไม่ให้มีไขมันและก็เลือดให้มันมีความเป็นกรดด่างอยู่กลางๆนะครับก็จบแล้วนะครับเรื่องออกกำลังกายก็ออกกำลังกายบ้างตามความเหมาะสมของคุณนะครับ แค่นี้มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณอยากประสบความสำเร็จเรื่องอะไรเมื่อร่างกายคุณดีแล้ว แล้วคุณไปพัฒนาทักษะ คุณก็จะทำ ทำให้สิ่งที่คุณคิดมันสำเร็จได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ สำหรับ อี พี สิบเอ็ด วันนี้นะครับ เรื่องที่ว่าคุณคิดว่าสุขภาพดี นำมาซึ่งความสำเร็จหรือไม่ก็จบลงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จอะไรก็ช่างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่าง ใน YouTube ได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ เอาแบบเสียงเนี่ยลงใน YouTube ด้วย แล้วก็ถ้าใครไม่ได้สะดวกฟังที่ YouTube นะครับ คุณไปฟังพอดแคสต์ ได้ทางมือถือก็ได้นะครับ เช่นถ้าเป็นคุณใช้ระบบ Android มือถือ Android อยู่คุณก็ไปฟังใน Spotify หรือว่าฟังใน SoundCloud นะครับ หรือว่าจะฟังใน Google Podcast ก็ได้นะครับ และแน่นอนถ้าคุณเป็นคนใช้มือถือ iPhone หรือว่าใช้ iPad นะครับ ก็ เป็นระบบ iOS นะครับ ก็ฟังได้ทาง Podcast นะครับ แอป Podcast ที่ติดมากับเครื่องได้เลยนะครับ ทั้งหมดก็หา คำว่าวรัทภพ Podcast ก็เจอผมนะครับ ที่จริงแล้วผมยังมีวิดีโอใน YouTube อีกนะครับ ก็ที่จริงมีโซเชียลด้วย Facebook ไลน์ Instagram Twitter นะครับ ก็ทั้งหมดนี้สามารถไปค้นหาใน Google โดยใช้ชื่อผมก็ได้นะครับ วรัทภพ รชตนามวงษ์ก็จะเจอเว็บไซต์ของผม นะครับ คลิกเข้าไปเว็บไซต์ผมก็จะเจอโลโก้โซเชียลโลโก้พอดแคสต์ทุกอย่างรวมไว้ให้หมดแล้วนะครับ แค่คลิกโลโก้นั้นๆก็จะ เจอผมในแพลตฟอร์มต่างๆได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี สำเร็จสำเร็จอย่างที่ตัวเองต้องการเร็วๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี สิบสอง ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ